สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องทัดซี่สไตล์นะคะ วันนี้น้องทัศพามาเย่อเบ็ดอีกแล้วนะคะ ที่บ่อปู่ทองค่ะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ มาก็มาง่ายค่ะ เราก็ปักหมุดมาเลยค่ะ มาตาม จี พี เอส เลยค่ะ สำหรับเหยื่อวันนี้นะคะ น้องทัศ ซื้อเหยื่อของจินดามณีมาค่ะ สูตรไฮเกรดนะคะ ซองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ของเขาก็จะมีหลายรุ่นหลายรูปแบบนะคะ ของจินดามณี ใช้ได้ทั้งปลาหนังและปลาเกล็ดนะคะเพื่อนๆ ส่วนวิธีใช้ก็ไม่ยากค่ะ มีด้านหลังนะคะ วันนี้น้องทัศน์นำชิงหลิวแล้วก็เบ็ดสปินมาค่ะ ส่วนชิงหลิวนะคะ เราเอา เราเอาเหยื่อ ของจินดามณีเนี่ยนะคะ ผสมกับน้ำนิดนึงพอให้เหนียวๆ แล้วก็ทำเป็นเหยื่อของ ชิงหลิวได้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ตกหน้าดินนะคะ ก็เอา เหยื่อของจินดามณีเนี่ยนะคะ ผสมกับรำแล้วก็ขนมปังนะคะ แล้วก็ผสมน้ำนิดนึงให้มันเหนียวๆพอตาม สมควรของเราเลยค่ะ แล้วก็ปั้นหน้าดินเพิ่มความเหนียวให้กับเหยื่อของเรานะคะ เนี่ยค่ะ น้องทัศน์ลองมาแล้วค่ะ ปลาได้กลิ่นของจินดามณีแล้วก็ได้ปลาเยอะมากค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เหยื่อจินดามณี เราเทใส่กระปุกนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นเหยื่อของชิงหลิวค่ะ เนื้อเนื้อเหยื่อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เอาผสมน้ำนิดนึงพอให้มันเหนียวๆนะคะ อันนี้เป็นเหยื่อของชิงหลิว ส่วนเหยื่อของสปินนะคะ เราก็จะเอาจินดามณีนี่ค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ดูนี่ค่ะ เอาเหยื่อจินดามณีผสมกับลำแล้วก็ขนมปังนะคะ เราก็ผสมน้ำนิดนึงคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตามความชอบของเราเลยค่ะ อยากได้เหนียวมากเหนียวน้อย ใส่น้ำตามพอดีค่ะ วันนี้เราจะตกปลาทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งชิงหลิวแล้วก็สปิน เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องทัศน์จะหมานปลาหรือเปล่า น่าจะหมานนะคะ เพราะว่า เหยื่อจินดามณีนี่ สูตรไฮเกรดนี้สมกับคำล่ำลือ ต้องได้ปลาเยอะแน่ค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ เตรียมเบ็ดมาสองคันค่ะ เป็นคันสปินนะคะ ของคันของ Mountain Back นะคะ ความยาวก็อยู่ที่หกฟุตสามนิ้วค่ะ ส่วนรอกก็จะเป็นรอกเบอร์พันนะคะ สาย พี อี เบอร์หนึ่ง นี่นะคะ เบ็ดอีกคันหนึ่งของน้องทัศน์ก็จะเป็นชิงหลิวนะคะ ชิงหลิวของซูโม่ค่ะ ความยาวของเขาก็จะ ประมาณสองเมตรนะคะ วันนี้เราก็ใช้ชิงหลิวสาย พี อี พี อี หนึ่งค่ะ แล้วก็มัดใส่ทุ่นนะคะ นี่ทุ่นน่ารักมาก เต้งนองเต้งนองเต้งนองเวลาเขาลงน้ำ ส่วนสายหน้าเราก็จะใช้ เป็นสายเอ็นนะคะสี่ปอนด์ค่ะ ส่วนเบ็ดเราเอาเบ็ดเบอร์เล็กค่ะสำหรับ ปลานิลนะคะ เบอร์สามค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ คันเล็กๆน่ารักน่ารักเบอร์สาม วันนี้เราก็จะมาล่าปลานิลโดยใช้เหยื่อของ จินดามณีสูตรไฮเกรดนะคะ เรามาลุ้นกันว่าน้องทัศน์จะได้ปลานิลกี่ตัวนะคะวันนี้ นี่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศของบ่อปู่ทองนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านอาหาร มีร้านกาแฟ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารตามสั่งนะคะ เราสามารถสั่งได้เลย มีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายค่ะ กว้างมากค่ะ ซุ้มประมาณยี่สิบ ยี่สิบซุ้ม นั่งเป็นซุ้มใครซุ้มมันเลยนะคะ นี่นะคะ เราไปลองกาแฟของ ร้านปูทองนะคะ เป็นเอสเปรสโซ่หวานน้อยค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม อืม หอมกลมกล่อมมาก ระหว่างรอปลากินเหยื่อนะคะ แล้วก็ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวค่ะ ชามเริ่มเทิมเลย
A few moments later.
มันหลอกกินจินดามณีเราแล้วก็ไป ได้แล้วค่ะปลานิลหนึ่งตัวนะคะ วันนี้เราใช้เหยื่อของจินดามณีนะคะ อันนี้เป็นตัวที่สองนะคะ เขาเรียกว่าปลาอะไรเนาะเนี่ย ปลาแขยงนะคะ เหยื่อของจินดามณีค่ะ ได้อีกหนึ่งตัวแล้ว รวมเป็นสองตัวนะคะ เมื่อกี้เป็นปลานิลไซส์ประมาณ สี่ถึงห้า ขีดค่ะ อันนี้ไซส์จิ๋ว